ร้านเนี่ยเป็นโทนสีชมพูด้วยนะคะ โอ้โฮ คือแบบว่าเหมือนเกมรู้ใจอะจริงๆ ก็คือว่าเราเนี่ยจะเลือกขายอะไรก็ได้เนาะ ก็คือมีเสื้อผ้าให้ขาย มีเนื้อ มีผลไม้ มีผักด้วยนะคะ แล้วก็มีคอมพิวเตอร์ขายด้วยนะคะทุกคน ถ้าปอซื้อเงินล่ะ ฮึ ถ้าปอซื้อเงินล่ะทุกคน มันจะเป็นยังไงคะ อ้าวทุกคน เฮ้ย ปอ ปอกดซื้อไปแล้วนะคะ อุ๊ย เอาเฮ้ยทุกคนเงินปอหมดเกลี้ยงเลยเหรอ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ แล้วก็อยู่กันในเกม Roblox เช่นเคยนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยทุกคน ปอเนี่ยไปเจอ map ใหม่นะคะ แล้วก็ map นี้เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยจะให้เรานะคะเปิดร้านขายของชำนะคะ ทุกคน แล้วก็อันนี้เนี่ยทุกคนค่ะ ปอก็จะมาเริ่มเล่นครั้งแรกเลยนะคะ ก็ไปค่ะทุกคน ก็คือว่าเราจะต้องเลือกพื้นที่ก่อนนะคะ เอิ่ม ฉันจะไปอยู่ตรงไหนของโลกดีคะทุกคน เออ เดี๋ยวก่อนนะ เอาเป็นตรงนี้ดีไหมเอ่ย หรือว่าตรงนี้ดี อ่ะ ปึ๊บ โอเคครับ อันนี้คืออะไรวะ ก็ อ๋อ เขาเนี่ยกำลังสอนเราอยู่นะคะ จับไปค่ะทุกคน อันนี้คือกดตรงนี้นะคะ ปึ๊บ แล้วก็เลือกอันนี้ค่ะ ฮะ อารมณ์เหมือนแบบว่าเป็น The Sims สี่ เลยอะเห็นไหม จะบอกว่าเขาเนี่ยทำเหมือนใน The Sims สี่ มากๆเลยนะคะ ในการเลือกของแล้วก็ตกแต่งนะคะ ปึ๊บ ก็คือว่าเขาให้เราเนี่ย เอิ่ม วางชั้นวางของนะคะ ได้เลยครับผม ปึ๊บ สองอันใช่ไหม แล้วก็กดที่อันนี้นะคะ อันนี้คือเป็นเครื่องคิดเงินนะคะ ก็คือว่าเราเนี่ยสามารถหันซ้ายหันขวาได้นะคะ แล้วก็ เอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะผม ปึ๊บ นี่ หนึ่งอันนะคะ แล้วก็ไปที่รูปรถนะคะ ปึ๊บ อะไรอะ สีชมพูนะคะ โอ้ อันนี้คือรถกระบะของเรานะคะ เขาให้เราเนี่ยขับไปตามลูกศรนะคะ อย่าบอกนะว่าอันนี้คือแมปป่าทุกคนดูดิ น่ารักมากอะ ก็คือว่าเราเนี่ยจะต้องขับไปรับของมาขายนะคะ เออ ก็ตอนนี้เนี่ยนะ ฉันเนี่ยไม่มีพนักงานอะนะ ก็คือว่าเราเนี่ยกำลังตัวคนเดียวนะคะ ยังไม่ได้จ้างพนักงานเลยนะคะ โอเคครับผม ปึ๊บ แล้วก็ทำการกด E นะคะ แล้วก็ไปที่ผู้ชายคนนี้นะคะผม ได้เลย หวัดดีพนักงาน หวัดดีครับ พอดีผมจะมาสั่งของนะครับ เขาให้ปอเลือกอันนี้นะคะ มันคืออาหารกระป๋องใช่ไหม โอเค คือให้ปอเลือกซื้อกี่อันน่ะ ยี่สิบ อันเหรอ โอเค แล้วก็รอของมาส่งนะคะ คือจะบอกว่าเกมเนี่ยทำดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ เฮ้ยสวัสดีเธอ เธอชื่ออะไรเหรอ จะบอกว่าแบบนี้เนี่ยก็มีคนเล่นค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ ไปครับ แล้วก็ทำการกดโหลดนะคะ โอ้นี่ไงทุกคน โอเค แล้วก็ขับกลับร้านกันนะคะ เอ้ย เธอ โอ้โห เราเกือบขับชนเขาแล้วนะคะ ก็คือโอ้โหทุกคนก็ขับค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ โอเคครับผม โอ้ จะรอดไหมเนี่ยวันนี้ จะต้องรอดนะเฟ้ย เอาละค่ะ ก็คือว่าฉันเนี่ยจะต้องเปิดร้านแล้วก็ค่อยๆพัฒนาร้านไปนะคะทุกคน โอเค ก็ร้านฉันตอนนี้เนี่ยนะ ยังไม่ได้จ้างพนักงานคนไหนเลยนะเพื่อน เออ เดี๋ยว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 โอ้ ทุกคน ก็คือว่าร้านเนี่ยเป็นโทนสีชมพูด้วยนะคะ โอ้โห คือแบบว่าเหมือนเกมรู้ใจอ่ะจริงๆ กดที่ตรงนี้นะคะ มันคือ อ๋อ วางของครับ มา เราจะวางของกันนะคะ ปึ๊บ นี่ ทำการเติมของนะคะทุกคน ปึ๊บ ว้าว แล้วก็อันนี้คือ อ๋อ นี่ไงทุกคน เรากำลังจะจ้างพนักงานหนึ่งคนนะคะ ก็คือว่า สองร้อย เหรียญเลยนะคะ ต่อหนึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย โอ้โห ก็คือ ก็คือว่าค่าตัวเนี่ยแอบแพงนะคะเนี่ยทุกคน และนี่ก็คือร้านของปอเองนะคะ แล้วก็อันนี้คือเอิ่มลูกค้านะคะทุกคน สวัสดีพนักงาน สู้ๆนะวันนี้เนี่ย ได้เลยค่ะเจ้านาย ฉันน่ะจะมาทำงานให้เต็มที่เลยนะคะ พนักงานคนนี้เนี่ยมีชื่อว่าจูดี้นะคะ จูดี้ คือแบบจูดี้คือแบบชื่อเหมือนเพื่อนปอเลยนะคะทุกคน โอเคจูดี้ วันนี้นะ ฉันก็ขอฝากร้านด้วยนะ ได้เลยค่ะคุณนาย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยร้านของเราเนี่ยก็คือมีของขายแค่สองอย่างเองนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยต้องการขยายร้านหรือว่าตกแต่งร้านนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ ปึ๊บ นี่เลยค่ะทุกคนก็คือว่าตกแต่งร้านได้นะคะผม อันนี้คืออะไรอะ ตู้อะไรหรอ อันนี้คือตู้ โอ้โห อันนี้เหมือนจะเป็นตู้วางของนะคะ ก็คือแบบราคาประมาณแบบว่า หนึ่งพัน เหรียญเลยนะคะ แพงมาก โอ้โห แพงจริงๆ โคตรแพงอะ แล้วปอขอวางอันนี้เพิ่มแล้วกันนะคะทุกคน เอาละแล้วก็เดี๋ยวนะ เราจะมาทำการตกแต่งนะคะ เราสามารถ มูฟของได้นะคะ เห็นปะ ปึ๊บ แล้วก็ปอจะเพิ่มอันนี้มาค่ะ ปึ๊บ เป็นสี่อันเนาะ จะได้ขายของเยอะๆนะคะทุกคน แล้วก็เราจะมาเพิ่มของกันครับ นี่เลย ปึ๊บ นี่ โอ้ ทุกคน อย่าบอกนะว่าตอนนี้คือของปอหมดแล้วอะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือตอนนี้เนี่ยฉันอะจะต้องไปสั่งของเพิ่มนะคะ เพราะว่าของเนี่ยหมดร้านแล้วค่ะทุกคน ก็คือว่าของเนี่ยเหลือแค่นี้นะคะ เอาล่ะ เราจะไปสั่งของกันนะคะ ก็คือว่าเราเนี่ยจะเลือกขายอะไรก็ได้เนาะ ก็คือมีเสื้อผ้าให้ขาย มีเนื้อ มีผลไม้ มีผักด้วยค่ะ แล้วก็มีคอมพิวเตอร์ขายด้วยนะคะทุกคน เฮ้ย ถ้าปอ ขายคอมพิวเตอร์เหรอคะ แต่ว่ามันใช้แบบ มันใช้เงินเยอะมากเลยอะ คือเราเนี่ยจะต้องรอเงินก่อนนะคะ เพื่อทำการต่อทุนเนาะ โอเคครับ ก็ถ้าอย่างนั้นเนี่ยปอขอมาขายอาหารกระป๋องก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> เออ เราจะไปเอาของกันนะคะ ที่โกดังนะคะ เพื่อเอาของมาขายนะคะ จะบอกว่าอาหารกระป๋องเนี่ยทุกคนขายได้แค่กระป๋องละยี่สิบเหรียญนะ คือแบบน้อยมากเลยอะ บอกเลยว่าเราเนี่ยจะใช้เงินนะคะ จะต้องคิดดีๆเลยนะคะ เอ้ย หวัดดี เอ้ย เธอ โอ้โห เกือบชนแล้วจ้าเมื่อกี้นี้นะคะ ทุกคน ไปครับผม ไปเติมของกันนะคะ ของหมดเกลี้ยงเลยครับ ปึ๊บ นี่ โอ้โห ได้ของมาเต็มเลยนะคะ ไปค่ะ ได้เวลากลับนะคะ เฮ้ย ก็เดี๋ยวนะ รอให้เราเนี่ยรวยก่อนแล้วกันเนาะ จะมาจ้างคนขับรถให้นะคะ ไปฮะ ไปค่ะ ได้เวลาเติมของกันแล้วนะคะผม ปึ๊บ นี่ เรียบร้อย โอ้ย เอาทำไมของอยู่อย่างนี้อ่ะ อ๋อ โอเค ไปค่ะทุกคน ได้เวลา ไปค่ะ มาเติมของกันนะคะ อ้าว มีแค่นี้เหรอ ใช่ มีแค่นี้ ก็คือหมดแล้วนะคะ โอ้โห เออ ทุกคน คือแบบร้านเราเนี่ย ทุนแบบต่ำมากเลยอะนะคะ หรือว่าเราเนี่ยควรจะ เอ่ม ลงทุนเพิ่มดีไหมล่ะทุกคน ดีป่ะ จริงๆ คืออยากขายอันนี้เพิ่มมากเลยอะ หมดแล้วเหรอ เออ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า เออ ต้องขอโทษนะคะที่ว่าช่วงนี้เนี่ยร้านของเราเนี่ยคือขายแต่อาหารแบบนี้นะคะ เดี๋ยวรอให้เราเนี่ยมีเงินแล้วก็มาขายเนื้อขายเสื้อผ้ากันนะคะทุกคน เออ โอเคครับ ก็คือต้องรอให้เงินเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะคะ ถ้าปอซื้อเงินล่ะ ฮึ ถ้าปอซื้อเงินล่ะทุกคนมันจะเป็นยังไงคะ อ้าวทุกคน เฮ้ย ปอ ปอกดซื้อไปแล้วนะคะ อุ้ย เอาล่ะก็ part นี้เนี่ยขอเติมเงินแล้วกันนะคะ ทุกคนมาค่ะ เราจะมาขายของอย่างอื่นด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้ร้านเนี่ยมันดูน่าเบื่อเกินไปนะคะ ก็คือเดี๋ยวนะ ฉันจะมาขายอันนี้ด้วยครับผม มันหมุนยังไงนี่ทุกคน เอ่อ มันหมุนได้ไหม อ้อ หมุนได้นะคะทุกคนค่ะ ก็คือทำการหมุนเนาะปุ๊บ นี่เลย โอเค แล้วก็เราจะมาขายอันนี้สองอันนะคะ หมุนยังไง หมุนก่อน หมุนก่อนปุ๊บ นี่ อ๋อ มันวางไม่ได้เนาะ งั้นก็ไม่เป็นไรทุกคน เดี๋ยวปอจะเอาอันนี้ออกแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันดูเยอะ แล้วก็พอเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวปอขอหมุนอันนี้เนาะ หมุนก่อน ปึ๊บ แล้วก็ ซื้ออันนี้เพิ่มนะคะทำการหมุนเลยครับทุกคนนี่ นี่ เป็นยังไงเป็นยังไง แล้วก็ เราจะมาย้ายอันนี้กัน จริงๆคือ เราจะมาตกแต่งพื้นกันนะคะ เอาพื้นเป็นลายอันนี้ดีไหมโห ถามจริงว่ามันได้แค่ละอันน่ะเฮ้ยทุกคนมันแพงจังวะอ๋อนี่ไงอ๋อมันลากได้นี่หว่านี่เราจะมาทาสีพื้นกันนะคะทุกคนเอาเฮ้ย เอาเฮ้ยทุกคนเงินปอหมดเกลี้ยงเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยคือแบบมันใช้ไวมากๆเลยอะไม่เป็นไรค่ะทุกคนปอเติมได้อีกค่ะเติมอีกอ้าวทุกคนเงินปอหมดแล้วอะเงินหมดแล้วเหรอทุกคน เราใช้เงินจนแบบว่าลืมดูเลยว่าเราเนี่ยเงินไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะทุกคนจะบอกว่าไอ้พื้นนะคะทุกคนราคาเนี่ยสี่ร้อยเลยนะคะแบบว่าแบบแพงมากๆเลยอะ่ะก็คือจะต้องใจเย็นๆเนาะแต่ว่าถ้าใครที่แบบว่าใจร้อนนะก็เติมไปเลยค่ะทุกคนค่ะ หนึ่งพัน นะคะก็จะได้มา สามแสน เลยเนาะทุกคนก็เดี๋ยวเอาไว้ part หน้านะคะปอจะมาเติมเงินนะคะแบบเต็มสูบเลยค่ะแล้วก็จะมาตกแต่งร้านนะคะให้มันสวยแล้วก็อลังการที่สุดเลยนะคะทุกคนคือร้านเนี่ยเราก็สามารถขยายให้มันใหญ่ขึ้นได้ด้วยนะคะก็ถ้าอยากดูต่อนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆนะคะก็เดี๋ยว part หน้านะคะปอจะมาเติมแล้วก็จะมาสร้างร้านนะให้อลังการเลยนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันนะคะทุกคนบ๊ายบาย